เอเสเคียลบทที่ ยี่สิบแปด เผยพระวจนะต่อสู้กษัตริย์ไทระ พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ยจงกล่าวแก่เจ้าผู้ครองไทระว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เพราะใจของเจ้าพยองขึ้นและเจ้าได้กล่าวว่าข้าเป็นพระเจ้า ข้านั่งบนที่นั่งของพระเจ้าในใจกลางของทะเล แต่เจ้าเป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้าแม้เจ้าถือว่าความคิดเจ้าเหมือนความคิดพระเจ้า ดูสิเจ้าฉลาดกว่าดาเนียลหรือ ไม่มีความลับใดซ่อนพ้นจากเจ้าได้หรือ ด้วยสติปัญญาและความเข้าใจของเจ้าเจ้าหาทรัพย์สมบัติมาสำหรับตน และเจ้าได้รวบรวมทองคำและเงินมาไว้ในคลังของเจ้า ด้วยปัญญามากมายในการค้าขายของเจ้า เจ้าได้เพิ่มพูนทรัพย์สมบัติของเจ้าขึ้นและใจของเจ้าก็พยองขึ้นในทรัพย์สมบัติของเจ้า ดังนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า พระเจ้าถือว่าความคิดเจ้าเป็นเหมือนความคิดพระเจ้าดังนั้นดูสิ เราจะนำคนต่างด้าวมาต่อสู้เจ้าเป็นพวกทารุณที่สุดในบรรดาประชาชาติ เขาจะชักดาบออกสู้กับความงามแห่งปัญญาของเจ้าและลบหลู่สง่าราศีของเจ้า พวกเขาจะผลักเจ้าลงไปในหลุมมรณะ แล้วเจ้าจะตายอย่างคนถูกฆ่าที่ใจกลางทะเลเจ้ายังจะกล่าวอีกหรือว่าข้าเป็นพระเจ้า ต่อหน้าคนที่ฆ่าเจ้าและเจ้าจะเป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้าในมือของคนที่แทงเจ้า เจ้าจะตายอย่างการตายของคนไม่เข้าสุนัตด้วยมือของพวกคนต่างด้าวเพราะเราได้ลั่นวาจาแล้วพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ บทคร่ำครวญเรื่องกษัตริย์ไทระ พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ยจงกล่าวบทคร่ำครวญเพื่อกษัตริย์ไทระ และจงกล่าวกับเขาว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เจ้าเป็นแบบอย่างของความสมบูรณ์เต็มด้วยสติปัญญาและมีความงามพร้อม เจ้าอยู่ในสวนเอเดนอุทยานของพระเจ้า อัญมณีทุกอย่างเป็นเครื่องแต่งกายของเจ้า คือคาเนเลียนเพริโด เพชรเบริล โอนิกซ์และแจสเพอร์ไพลินเทอร์คอยส์และมรกตอัญมณีเหล่านี้ฝังในทองคำที่แกะสลักเป็นลวดลายสิ่งเหล่านั้นจัดเตรียมไว้แล้วในวันที่เจ้าถูกสร้างขึ้นมา เราแต่งตั้งเจ้าไว้โดยมีเครูบเป็นผู้พิทักษ์ เจ้าอยู่บนภูเขาบริสุทธิ์ของพระเจ้าและเจ้าเดินอยู่ท่ามกลางศิลาเพลิง เจ้าปราศจากตำหนิในวิถีทางของเจ้าตั้งแต่วันที่เจ้าถูกสร้างขึ้น จนเมื่อพบบาปชั่วในตัวเจ้าในการค้ามากมายของเจ้านั้นเจ้าเต็มไปด้วยการทารุณและเจ้าทำบาป เราขับเจ้าไปจากภูเขาของพระเจ้าอย่างไร้เกียรติและเครูบผู้พิทักษ์นั้นก็ขับเจ้าออกไป จากท่ามกลางศิลาเพลิง ใจเจ้าพยองขึ้นเพราะความงามของเจ้าเจ้าทำให้ปัญญาของเจ้าวิปริตไป เนื่องด้วยความสง่างามของเจ้า เราเหวี่ยงเจ้าลงบนดินแล้ว เราให้เจ้าถูกกษัตริย์ทั้งหลายมองอย่างดูแคลนเจ้าทำให้สถานนมัสการของเจ้าเสื่อมเกียรติด้วยความผิดบาปมากมายในการค้าอธรรมของเจ้า เราจึงนำไฟมาจากท่ามกลางเจ้าไฟก็เผาผลาญเจ้าเราทำให้เจ้ากลายเป็นเถ้าถ่านบนพื้นโลกในสายตาของทุกคนที่เห็นเจ้า ทุกคนที่รู้จักเจ้าท่ามกลางชนชาติทั้งหลายต่างก็ตกตะลึงเพราะเจ้าเจ้าสูญสิ้นไปอย่างน่าครั่นครามและจะไม่ดำรงต่อไปเป็นนิจ การเผยพระวจนะต่อสู้เมืองไซดอน พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงมุ่งหน้าของเจ้าต่อสู้ไซดอนและเผยพระวจนะต่อสู้เมืองนั้น และกล่าวว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่านี่แน่ไซดอนเราเป็นปฏิปักษ์กับเจ้า เราจะรับเกียรติท่ามกลางเจ้าและพวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์เมื่อเรานำการพิพากษามายังเมืองนั้น และสำแดงความบริสุทธิ์ของเราในเมืองนั้น และเราจะส่งโรคระบาดมาในเมืองนั้น และส่งโลหิตเข้ามาในถนนของเมืองนั้น คนที่ถูกฆ่าจะล้มลงในเมืองนั้นด้วยดาบที่ต่อสู้เมืองนั้นจากทุกด้าน แล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ ส่วนพงศ์พันธุ์อิสราเอลนั้นจะไม่มีหนามที่แทงหรือหนามใหญ่ที่ทิ่มให้ปวดอีกซึ่งมาจากพวกที่อยู่รอบๆพวกเขาทั้งหมดซึ่งเคยดูหมิ่นเขา แล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์องค์เจ้านาย การอวยพรอิสราเอลในอนาคต พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เมื่อเรารวบรวมพงศ์พันธุ์อิสราเอลจากท่ามกลางชนชาติทั้งหลายที่พวกเขาถูกกระจายไปอยู่นั้น เราจะสำแดงความบริสุทธิ์ของเราท่ามกลางพวกเขาต่อหน้าต่อตาประชาชาติทั้งหลาย แล้วพวกเขาจะได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินของเขาเองซึ่งเราได้ให้แก่ยาโคบผู้รับใช้ของเรา เขาทั้งหลายจะอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างปลอดภัย เออเขาจะสร้างบ้านเรือนและปลูกสวนองุ่น พวกเขาจะอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยเมื่อเราทำการพิพากษาทุกคนที่อยู่รอบๆเขาและได้ดูหมิ่นเขา แล้วเขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของเขา เอเสเคียลบทที่ยี่สิบเก้า การเผยพระวจนะต่อสู้อียิปต์ ในวันที่สิบสองเดือนที่สิบปีที่สิบ พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ยจงมุ่งหน้าต่อสู้ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ จงเผยพระวจนะต่อสู้กษัตริย์และต่อสู้อียิปต์ทั้งหมด พูดไปเถิดและกล่าวว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราเป็นปฏิปักษ์กับเจ้าฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ผู้เป็นจระเข้ยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ นอนอยู่กลางลำธารทั้งหลายของมันผู้กล่าวว่าแม่น้ำไนล์ของข้าก็เป็นของข้าเองข้าสร้างมันขึ้นเพื่อตัวเอง แต่เราจะเอาเบ็ดเกี่ยวขากรรไกรเจ้า และทำให้ปลาในลำธารของเจ้าติดกับเกล็ดของเจ้า แล้วเราจะลากเจ้าขึ้นมาจากกลางลำธารทั้งหลายของเจ้า พร้อมกับปลาในลำธารทั้งหลายของเจ้าซึ่งติดอยู่กับเกล็ดของเจ้า เราจะเหวี่ยงเจ้าเข้าไปในถิ่นทุรกันดารทั้งตัวเจ้าและปลาในลำธารทั้งหลายของเจ้า เจ้าจะตกลงไปบนพื้นทุ่ง เจ้าจะไม่ถูกเก็บหรือรวบรวมไว้ เรามอบเจ้าไว้ให้เป็นอาหารของสัตว์บนดินและนกในอากาศ แล้วคนที่อยู่ในอียิปต์ทั้งหมดจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เพราะเจ้าเป็นไม้เท้าจากต้นอ้อสำหรับพงศ์พันธุ์อิสราเอล เมื่อพวกเขาเอามือของเขายึดเจ้าเจ้าก็แตกออกและบาดบ่าของเขาทุกคน และเมื่อเขาทั้งหลายพิงเจ้าเจ้าก็หัก เมื่อพยุงให้พวกเขายืนเอวก็ยอก ดังนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าดูเถิดเราจะนำดาบมาเหนือเจ้าและฟันมนุษย์และสัตว์ให้ขาดจากเจ้าเสีย แผ่นดินอียิปต์จะเป็นที่ร้างเปล่าและเป็นซากปรักหักพัง แล้วเขาทั้งหลายจะทราบว่าเราคือยาเวห์เพราะเจ้ากล่าวว่าแม่น้ำไนล์เป็นของข้าและข้าสร้างมันเพราะฉะนั้นดูสิ เราเป็นปฏิปักษ์กับเจ้าและลำธารทั้งหลายของเจ้า เราจะทำให้แผ่นดินอียิปต์ย่อยยับหมดและร้างเปล่า ตั้งแต่มิกดลถึงซีเอเนไกลไปจนถึงพรมแดนของคูช จะไม่มีเท้ามนุษย์ข้ามแผ่นดินนั้นและไม่มีเท้าสัตว์ข้ามแผ่นดินนั้นจะไม่มีใครอาศัยอยู่ถึงสี่สิบปีและเราจะทำให้แผ่นดินอียิปต์เป็นที่รกร้างท่ามกลางประเทศร้างเปล่าทั้งหลายและเมืองต่างๆของอียิปต์จะร้างเปล่าอยู่สี่สิบปีท่ามกลางเมืองที่รกร้างทั้งหลาย เราจะให้คนอียิปต์กระจัดกระจายไปท่ามกลางประชาชาติและกระจายพวกเขาไปตามประเทศต่างๆ ถึงกระนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าเมื่อสิ้นสี่สิบปีแล้วเราจะรวบรวมคนอียิปต์จากท่ามกลางชนชาติทั้งหลายซึ่งเขากระจัดกระจายไปอยู่นั้น และเราจะให้อียิปต์กลับจากการถูกกวาดเป็นเชลยและนำพวกเขากลับมายังแผ่นดินปัตโรสซึ่งเป็นแผ่นดินดั้งเดิมของเขาและเขาทั้งหลายจะเป็นอาณาจักรต่ำต้อยที่นั่น จะเป็นอาณาจักรที่ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรทั้งหลาย และจะไม่อาจยกตนขึ้นเหนือประชาชาติทั้งหลายอีกเลยและเราจะทำให้พวกเขาเป็นอาณาจักรเล็กจนไม่สามารถปกครองประชาชาติอื่นได้และจะไม่เป็นที่วางใจของพงศ์พันธุ์อิสราเอลอีก ซึ่งจะทำให้สำนึกถึงความผิดบาปของพวกเขาที่หันไปพึ่งพาอียิปต์แล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์องค์เจ้านาย บาบิโลนจะปล้นอียิปต์ เมื่อวันที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งในปีที่ยี่สิบเจ็ดพระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ยเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ขับเคลื่อนกองทัพมาต่อสู้กับไทระอย่างหนัก ศีรษะทุกศีรษะก็ล้านและบ่าทุกบ่าก็ถลอก ถึงกระนั้นเขาเองหรือกองทัพของเขาก็ไม่ได้อะไรไปจากไทระเป็นค่าแรงที่เขาได้ต่อสู้กับเมืองนั้น เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่านี่แน่ เราจะมอบแผ่นดินอียิปต์แก่เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์บาบิโลน แล้วเขาจะขนทรัพย์สมบัติไป ปล้นของปล้นและริบเอาของริบไป และสิ่งเหล่านี้จะเป็นค่าแรงกองทัพของเขา เราได้มอบแผ่นดินอียิปต์แก่เขาเพื่อเป็นค่าจ้างในการต่อสู้ซึ่งเขาทั้งหลายได้ทำให้เรา พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ ในวันนั้นเราจะทำให้เขาสัตว์งอกขึ้นมาแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล และเราจะให้เจ้าอ้าปากพูดท่ามกลางเขาทั้งหลาย แล้วเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เอเสเคียลบทที่สามสิบ การคร่ำครวญเพื่ออียิปต์ พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ย จงเผยพระวจนะ เจ้าจงกล่าวว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าจงคร่ำครวญว่าอนิจจาหนอวันนั้นเพราะวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ววันแห่งพระยาเวห์ใกล้เข้ามา จะเป็นวันแห่งเมฆหมอกเป็นเวลาแห่งความหายนะของประชาชาติ ดาบเล่มหนึ่งจะมาเหนืออียิปต์ และความทุกข์ระทมจะอยู่ในคูช เมื่อคนถูกฆ่าล้มลงในอียิปต์และคนเขาขนทรัพย์สมบัติของอียิปต์ไป และรากฐานของอียิปต์ก็ถูกทลายลง คูชและพูตทั้งลูตและอาระเบียทั้งหมด รวมทั้งลิเบียและชาวแผ่นดินนั้นที่อยู่ในสนธิสัญญาจะล้มลงพร้อมกับพวกเขาด้วยดาบพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า พวกที่สนับสนุนอียิปต์จะล้มลง และความภูมิใจในพลังของมันจะลดลง ตั้งแต่มิกดลถึงซีเอเน เขาจะล้มลงในที่นั้นด้วยดาบ พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ และพวกเขาจะร้างเปล่าอยู่ท่ามกลางประเทศทั้งหลายที่ร้างเปล่า และเมืองต่างๆของมันจะอยู่ท่ามกลางบรรดาเมืองที่ทิ้งร้าง แล้วเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เมื่อเราให้ไฟเผาอียิปต์และผู้สนับสนุนทั้งหมดของมันก็จะแตกกระจายไป และในวันนั้นพวกทูตจะออกจากเราไปโดยทางเรือ เพื่อจะทำให้คนคูชที่มั่นใจนั้นคร้ามกลัว และความทุกข์ระทมจะมาถึงเขาเหล่านั้นในวันหายนะของอียิปต์ เพราะนี่แน่วันนั้นจะมาถึงแน่นอน พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เราจะทำให้ไพร่พลของอียิปต์สิ้นสุดลงด้วยมือของเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์บาบิโลน คือตัวเขาพร้อมกับชนชาติของเขาซึ่งเป็นชนชาติที่ทารุณที่สุดในบรรดาประชาชาติ จะถูกนำเข้ามาเพื่อทำลายแผ่นดินนั้น และพวกเขาจะชักดาบออกต่อสู้อียิปต์ และทำให้แผ่นดินนั้นเต็มด้วยคนที่ถูกฆ่า และเราจะทำให้แม่น้ำไนล์แห้งไป เราจะขายแผ่นดินนั้นไว้ในมือของคนชั่ว เราจะทำให้แผ่นดินและสารพัดที่อยู่ในนั้นร้างเปล่าโดยมือของคนต่างด้าว เราคือยาเวห์ได้ลั่นวาจาแล้ว พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าเราจะทำลายรูปเคารพทั้งหลายและทำให้ประติมากรในเมืองเมมฟิสสิ้นสุดลง และจะไม่มีเจ้านายจากแผ่นดินอียิปต์อีก และเราจะใส่ความหวาดกลัวในแผ่นดินอียิปต์ เราจะทำให้เมืองปัตโรสเป็นที่ร้างเปล่า และจะให้ไฟเผาเมืองโสอัน และจะทำการพิพากษาเมืองเทเบส เราจะเทความโกรธของเราลงบนเมืองเปลูเซียม ซึ่งเป็นที่กำบังเข้มแข็งของอียิปต์ และจะขจัดไพร่พลของเมืองเทเบส และเราจะให้ไฟเผาอียิปต์ เมืองเปลูเซียมจะอยู่ในความระทม เมืองเทเบสจะแตก และเมืองเมมฟิสจะมีปรปักษ์ในเวลากลางวัน ชายฉกรรจ์ของเมืองโอนและเมืองพีเบเซตจะล้มลงด้วยดาบ และเมืองนั้นจะตกไปเป็นเชลย เวลากลางวันที่เมืองทาปานเฮสจะมืดทึบ เมื่อเราทำลายแอกของอียิปต์ และอานุภาพอันพยองของเมืองนั้นจะสิ้นสุดลง จะมีเมฆมาคลุมเมืองนั้นไว้ และคนเมืองนั้นจะตกไปเป็นเชลย เมื่อเราทำการพิพากษาอียิปต์ พวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเว เผยพระวจนะต่อสู้ฟาโรห์ เมื่อวันที่เจ็ดเดือนที่หนึ่งในปีที่สิบเอ็ด พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย เราได้หักแขนของฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ และนี่แน่ แขนนั้นไม่ได้ถูกพันไว้เพื่อการรักษา หรือหุ้มไว้ในผ้าพันแผล เพื่อให้แข็งแรงพอจะเหวี่ยงดาบได้อีก เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ดูสิ เราเป็นปฏิปักษ์กับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ เราจะหักแขนของเขา ทั้งแขนที่ยังแข็งแรงและแขนที่หักแล้วนั้น เราจะทำให้ดาบหลุดจากมือของเขา เราจะให้คนอียิปต์กระจัดกระจายไปอยู่ท่ามกลางประชาชาติ และกระจายพวกเขาไปตามประเทศต่างๆ และเราจะเสริมกำลังแขนของกษัตริย์แห่งบาบิโลน และเอาดาบของเราใส่มือเขา แต่เราจะหักแขนของฟาโรห์ และฟาโรห์จะคร่ำครวญต่อหน้าเขา อย่างการคร่ำครวญของคนที่บาดเจ็บอย่างฉกรรจ์ เราจะเสริมกำลังแขนของกษัตริย์แห่งบาบิโลน แต่แขนของฟาโรห์จะตก แล้วเขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เมื่อเราเอาดาบของเราใส่มือของกษัตริย์แห่งบาบิโลน เขาจะยื่นมันออกต่อสู้แผ่นดินอียิปต์ และเราจะให้คนอียิปต์กระจัดกระจายอยู่ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลาย และกระจายพวกเขาไปยังประเทศต่างๆ แล้วเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์